เอามาดูเรื่องนี้นะคะ เอาอีกแล้วค่ะ สายสื่อสารที่มันห้อยระโยงระยางลงมาเนี่ย แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปบาดโดนที่คอค่ะ ดูจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ นาทีที่เกิดเหตุนะคะ
อุ้ย
โอ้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 ทำไมทำไมทำไมอยู่ๆมาตรงแล้วอยู่ๆก็ฉลับแบบนี้ใช่ไหมคะ มอเตอร์ไซค์มีคุณพันธิดาเลิศอารีตรีสุขอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขี่ แล้วก็มีคุณนันทิการณรงค์วัฒนาอายุ ยี่สิบเก้า ปีซ้อนท้าย อันนี้เหตุเกิดที่ถนนบางบอนนะคะแล้วก็เสียหลักมาตรงๆเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้าข้างทาง เบื้องต้นก็เพราะว่าสายสื่อสารที่ห้อยตกลงมากลางถนนค่ะทำให้รถเนี่ยเกือบเสียหลักล้ม แล้วทั้งคู่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ โดยเฉพาะนางสาวพันธิดาบาดแผลเนี่ยฉกรรจ์ที่ลำคอค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอคนเจ็บที่โรงพยาบาลเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทั้งคู่ไปซื้ออาหารที่ตลาดอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ห้า กิโลเมตร ขณะที่กำลังกลับค่ะ สายสื่อสารบาดคอ รถเกือบเสียหลักล้ม ก็เลยอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรับผิดชอบด้วยค่ะ
ยังไม่ถึงแต่ว่ามันได้รับแรงกระแทก เขาเลยให้ผมนอนดูอาการก่อน
เห็นบอกว่าใกล้ใกล้เส้นเลือดใหญ่
ใช่ครับใกล้เส้นเลือดใหญ่
ก็คือ
ตอนแรกก็จะกลับบ้านแล้วแต่พอแกะแผลออกมาหมอเห็น เลยให้ผมนอนต่อ
หมอบอกว่ามันเป็นอะไรคะทีแรกมันบอกบวม
มันบวมมันมีน้ำหนองเลยพี่ หนองไหล
ส่วนอาการบาดเจ็บนะคะของคุณพันธิดาเนี่ยซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ บาดแผลอาจจะไม่ถึงหลอดลมแต่ว่าเกือบถึงเส้นเลือดใหญ่
อุ้ย โอ้โห
หมอเลยให้ดูอาการอีกหนึ่งคืนค่ะ
คือมันพาดถนนแบบนี้ค่ะพี่แล้วขาดลงมาคือไม่ต่อให้เป็นคันไหนมันก็ต้องโดนอะค่ะพี่เร็วมากพี่เพราะว่าแฟนอะก็ไม่ได้สติเหมือนเร่งเครื่องอะค่ะก็คือเร่งเครื่องคือเราเห็นภาพอีกทีอะคือมันอยู่ตรงเสาไฟฟ้าแล้วค่ะเราก็เรียกชื่อแฟนว่ามุกแฟนก็เหมือนตั้งสติได้แล้วก็เลี้ยวลงมาจอดที่ฟุตบาทค่ะแต่เราอะเจ็บหมดแล้วแต่เราไม่รู้ว่าตอนนั้นเราเป็นอะไรบ้างเราก็เลยขึ้นรถแล้วก็ไปตรงที่มีคน กด เอ ที เอ็ม อยู่ค่ะทีเนี้ยพอไปถึงปุ๊บเราก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่ช่วยด้วยคือหนูเป็นอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยค่ะคือมันมี คือมันเหมือนมีอะไรสักอย่างอะมาบาดคอแต่คือตอนนั้นแฟนก็ยังไม่เห็นตัวเองว่าตัวเองอะเป็นยังไงบ้างแล้วหนูก็ไม่อยากบอกแฟนด้วยหนูกลัวแฟนเสียสติอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเอาทีมข่าวนะคะโทรศัพท์สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุค่ะเล่าให้ฟังบอกว่าวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่บริษัทสื่อสารเข้ามาเปลี่ยนสายไฟเบอร์ตามรอบงานแต่ว่าพอชาวบ้านแจ้งนะคะว่ามีสายสื่อสารเกี่ยวคอคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ใช่ของบริษัทแต่ก็ตัดสายไฟเส้นดังกล่าวกลับไปด้วย
เอาตัดไปด้วยทั้งที่ไม่ใช่ของบริษัทคุณคุณลักทรัพย์นี่
ตัดไปด้วยตัดไปด้วยเออไม่ใช่ไม่ใช่ ทีนี้ชาวบ้านก็เลยโทรแจ้งบริษัทให้เอาสายสื่อสารที่ตัดอ่ะเอาไปส่งให้ตำรวจ
โอ้ยบริษัทต้องรีบเอาไปส่งใช่ไหม
เพื่อใช้ เออเพื่อใช้เป็นหลักฐานแต่ก็ไม่ได้ความร่วมมือค่ะ
ครับ ไม่ทำไงเขาก็มาดูเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ตัดไป แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็เดินไปดูทีละต้นดูดูทีละต้นนะคะแล้วก็ก็หายไปแค่นั้นเองอะค่ะ อ๋อเขามีพูดอยู่ว่าไม่ได้ของเขาน่าจะเป็นของเครือข่ายอื่นโทรเข้าไปถามเขาอยู่ให้เขาเอาสายไฟเส้นนั้นอะไปส่งให้สถานีตำรวจด้วยเพราะว่าตำรวจต้องการเก็บเป็นหลักฐานแต่เขาก็บอกว่า เขาไม่สะดวกไป ให้ทางตำรวจไปดูที่ตรงต้นเสาเอาเองอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเออคุณกรุณาเอาหลักฐานไปให้ตำรวจด้วยนะคะคุณเอาหลักฐานของตำรวจไปก็บอกเขาไปแค่นี้แล้วก็ให้เขาไปให้ตำรวจเอง
อ้าวทีมข่าวเราสอบถามต่อไปถึงตำรวจสนบางบอนนะคะก็เลยทราบว่ามีการประสานนัดคู่กรณีทั้งฝั่งเครือข่ายเจ้าของสายสื่อสารกับคนเจ็บว่าให้มาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งที่โรงพักในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ถ้าเกิดขึ้นที่สหรัฐคือว่าฟ้องกันทีเป็นหลักหลายล้านเลยผู้เสีย
นะ
โอ้โห
หายได้แบบเกษียณได้
เจ็บขนาดเนี้ย
ใช
เลยอย่างนี้นะแต่
่
ฮะ
บ้านเราก็เรียกให้มาประนีประนอมกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ